สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิvip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 8 สิงหาคม 2565 นะคะ พี่น้องค่ะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 7 ก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 7 นะคะ พี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า 1 และ 0 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 นะคะ วันนี้ไม่มานะคะ พี่น้องคะหลุดนะคะ รอบเช้าบนมา 4 9 7 ล่าง 29 นะคะ รอบบ่ายใจให้ 6 และ 5 บนมา 1 3 8 ล่าง 1 1 นะคะ พี่น้องคะมาเข้าคู่ 1 1 ของรอบด้านรอบเช้านะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ พี่น้องคะมาต่อวันที่ 8 ค่ะ วันที่ 8 นะคะ พี่น้องเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 0 และ 9 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้องคะ0นะคะ สักครู่นะคะ พี่น้อง0นะคะ 02 07 03 09 04 นะคะ พี่น้อง กระดาษใจประเด็นหนีบแล้วค่ะ ขยับไปขยับมานะคะ 9 นะคะ พี่น้องค่ะ 94 ค่ะ 97 93 92 96 91 นะคะ พี่น้องคะไม่มีเล่มนะคะ พี่น้องก็เลยขยับไปขยับมานะคะ เก็บของเตรียมตัวกลับประเทศไทยแล้วนะคะ พี่น้องคิดฮอดบ้านหลายค่ะ พี่น้องคะก็เลยของก็เลยบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ มาดูรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายเด่นอยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ 3 นะคะ 30 39 32 38 31 37นะคะ2ค่ะพี่น้อง20 29 28 21 27 22นะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคู่ตัวเด่น0932นะคะ0นะคะพี่น้อง02ค่ะ03 09นะคะ9ค่ะพี่น้อง93 92นะคะ3ค่ะ30 39 32นะคะพี่น้องไปกลับทุกคู่นะคะพี่น้องขาชอบตัวไหนอย่าลืมไปกลับนะคะ2นะคะ20ค่ะ29นะคะ เลขเบิ้ลประจำวันนะคะพี่น้องขาคือ22และ77นะคะ FC ทุกท่านแล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็คือเลข2และเลข7นะคะชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะสำหรับ FC ท่านไหนนะคะที่ชอบวิ่งลูดนะคะตัวเลข4ตัวนี้นะคะ0932สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้อง ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ